ช่วยด้วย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 อย่าเข้ามานะ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นก่อนนะคะ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ใจเย็นสีจริงจับเขาไว้
อย่าเข้ามาออกไป ออกไปออกไป
ใจเย็นนะคะตอนนี้คุณตายแล้ว
ตายแล้ว
30 วิ
แค่30 วิรีบตอบมาใครฆ่าคุณ
พี่ชายผมแพ้พนันแล้วผมให้เขายืมเงินเขาเลยโมโหบีบคอผมอ่ะขอร้องละ
เข้าใจแล้วเราจะบอกตำรวจให้สบายใจได้
ผมมีเรื่องอยากให้คุณช่วยอ่ะ
ฉันเป็นหมอนะคงช่วยไม่ได้มากหรอก
ได้โปรดนะได้โปรดไม่งั้นผมตายตามไม่หลับแน่